ต่อหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟป๋าโดมครับป๋าโดม topspin มาเปิดง่าย มอสยกเข้าไปแบงสุเหรียญโอ้โห
ลูกดีแบงค์สุรินทร์ได้แต้ม
โอ้โหมาได้ หมอดลาดวิถีเสิร์ฟลูกนี้เอาเจอบล็อกเจ้าแบงค์เอาแล้วครับ
บล็อกดี แบงค์สุรินทร์ได้แต้ม
เอาแล้วครับ เซตนี้ถ้าไม่ได้นี่ก็โอ้ต้องพิฆาตร้อยเอ็ดโอ้หยอดไปตรงนี้ แบงค์เปิดมอดยกสายโอ้โค้ครึ่งรอบลูกนี้โอ้โหยังได้ครับ
ลูกดีครับ
แม่เจ้าแบงค์
แบงค์สุรินทร์ได้แต้มสี่เท่า
สี่เท่าครับผาโดมร้อยเอ็ดเสิร์ฟหยอดไปว่าไงเจ้ามอสโอ้โหลูกนี้ ไม่เหลือโอ้โหเจ้าแบงค์ครับ
ลูกดี แบงค์สุรินทร์ได้แต้ม
เก้าเท่าครับ โอ้โหแป๊บเดียวครับไล่มาเลยครับปาโดมและครูเบลครับ เป็นเก้าเท่าแล้วครับ เสิร์ฟหน้าซ้ายว่าไงแบงค์เปิด มอสยกแบงค์สุรินทร์ปากเข้าให้ โอ้โห
ลูกดีแบงค์สุรินทร์ได้แต้ม
เตะท่วมเลยครับเจ้าแบงค์สุรินทร์ครับ
สิบเอ็ดสิบ
ค่าสมัครเท่าไหร่ครับค่าสมัครไม่มีค่าสมัครนะครับ รางวัลหนึ่งหมื่นบาท รับสิบทีมนะครับป๋าโดมเสิร์ฟไปโอ้โหมอสยังอยู่ครับซ้าย ยกเข้ามาแบงค์สุรินทร์โอ้โห
ลูกดีแบงค์สุรินทร์ได้แต้ม
ท่วมเลยครับแบงค์สุรินทร์ครับ โอ้
สิบเอ็ดเท่า
สิบเอ็ดเท่าครับ ใช่ใช่โอ้โหครูเบลเปิดป๋าโดมตามยกครูเบลวีระยุทธเอาแบงค์สุรินทร์โอ้โห
ลูกดี
เอาแล้วครับ
แบงค์สุรินทร์ได้แต้ม
มาแล้วครับเจ้ามอสเจ้าแบงค์ครับทิวากรสอนเจ็ดลูกแรกเสิร์ฟหน้าสายแบงค์เปิด มอสตามยกแบงค์สุเปลี่ยนโอ้โหครึ่งรอบ
ลูกดี
โอ้โห
นี่ครึ่งรอบทำงานแล้ว
แบงค์สุรินทร์ได้แต้ม
ครับเจ้าแบงค์สุรินทร์
โอ้โหครึ่งรอบครับ
สามเท่า
ครูเบลเปิดฝาโดมยก แบงค์สุเปลี่ยนโอ้มาแล้วครับแม
ลูกดี แบงค์สุรินทร์ได้แต้มห้าเท่า
่ ห้าเท่าครับ เปิดว่าไงมอสยก แบงค์สุรินทร์ดาบสองแบงค์โอ้โห
ลูก
โอ้โห
บล็อกเสีย
น่าเสียดายนะครับ
แบงค์สุรินทร์ได้แต้ม
โอ้ต้องยัดถึงสองครั้ง.